โอ๊ยไม่เอาดีกว่าค่ะเพราะว่า คนชื่อติ๋ม
มุกให้ห้าเล่นหน้าให้สิบ วันนี้ได้รับเกียรติจาก commentator ผู้ทรงคุณวุฒินะครับสามท่านด้วยกันนะฮะท่านแรกนะครับคุณจตุรงค์โพธารามครับ ท่านที่สองนะครับเป็นนักร้องสาวเสียงเซ็กซี่ขยี้ใจท่านผู้ฟังนะครับคุณหลิวอาจาริยาครับ
เอาเลยชอบเลย
อีกท่านหนึ่งนะฮะก็ก็เชิญมาเพราะว่ายอดวิวเพลงเขาแรงนะฮะคุณแจ็คสะบัดขุยครับ
เอ้ยเมื่อไหร่จะมา
คุณแจ็คนัดใครไว้ครับ
เล่นบิตคอยน์เล่นบิตคอยน์
ไม่รู้ใครไม่ชอบแต่ผมชอบ ผมมีความสุขกับมุกบิตคอยน์แต่ทุกทุกท่านนะฮะน้องๆวันนี้มากันเยอะแยะมากมายนะครับ ครับ
คุณเมธาใช่ไหมครับ
ครับ
คุณเมธาฟ้าแวบๆใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมเอ่ยชื่อมาทีผมก็เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
ผมนี่แหละครับเมธาฟ้าแวบๆคู่แข่งกับตีใหญ่ไมชลา
โอ้
เอ่อคุณรงเขาก็มีเพลงอยู่แล้วคุณหลิวผมก็รู้ว่าเป็นนักร้องแล้วตอนนี้ยอดวิวเพลงของคุณแต่ละครั้งเป็นไงบ้างครับ
เยอะมากเลยค่ะก็ประมาณอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
จะร้อยล้านวิว
อะไรของมึงอะไรของมึง
เอาไป
อะไรของมึงฮะ
กูนั่งนิ่งดีกว่ากูได้บิตคอยน์อันเดียวพอ
โอ้ยนั่นภูมิใจกับบิตคอยน์
เดี๋ยวแต่ว่าหนูเนี่ยแบบเป็นแฟนพี่อยู่นะ
แฟนเมธา
ใช่แฟนพี่เมธาเพราะว่าดูไลฟ์สดตลอดเลยหนูเป็นหนึ่งในสิบสี่คน ที่ดูพี่ค่ะ
ยอดตกมาก
หายไปสามมันดึกมันดึกมันดึก
มันดึกมาก
ไม่ต้องพูด เออก็ไลฟ์ดึกรู้ดึกเข้าไปดูไหมอะ
ตีหนึ่งพี่บอกอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนถ้าไปกูวิกูโกรธมึงนะ
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เลยเหรอ ทำไมมึงไลฟ์คนเดียวไม่ได้ต้องเอามันเป็นเพื่อน
ต้องขู่ไว้
เฮียตีหนึ่งตีสองปล่อยมันไปนอน
เข้าแล้วออกไม่ได้ใครออกบล็อก
อย่างนี้เลยเหรอ
ล็อกคอดู
ก็พูดถึงเพลงเนาะอยากฟังเพลงสดๆแบบไม่ต้องมีดนตรี
ทุกเพลงครับคุณหลิวขอผมร้องได้ทุกเพลง
เออรักน้องพรค่ะชอบเพลงนี้
เป็นเพลงที่ผมหัดร้องเพลงครั้งแรกจัดให้เลยครับ
โอ๊ยไม่เอาดีกว่าค่ะคือรักน้องพรเนี่ยมันเบื่อแล้วมันเกลื่อนมันฟังบ่อย
เพลงนานไปแล้ว
มันนานแล้ว
ใหม่ๆก็ได้
ค่ะเอาเอานี่ดีกว่าพี่เป้าสายันนะคะ
สายันทุกเพลงฮะ
ไก่จ๋า
ไก่จ๋านี่แกะมาจากชูษีเชิญยิ้มเลยเดี๋ยวดูฮะ
โอ๊ยไม่เอาดีกว่าคือว่าไก่จ๋านี่นะคะรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบไก่ตอนนี้ไก่ราคาแพงมาก
เพลงอะไรฮะ
รักคนชื่อติ๋ม
เอออยากฟังมานาน
รักคนชื่อติ๋มเป็นเพลงที่สองรองจากน้องพรที่ผมฝึก
โอ๊ยไม่เอาดีกว่าค่ะเพราะว่า คนชื่อติ๋ม
มุกให้ห้าเล่นหน้าให้สิบ แล้วเมื่อไหร่จะได้ร้องคุณหลิวคุณแกล้งผม
ทำไมไม่เอาไม่เอานะคนชื่อติ๋มนะ
ก็คือเพิ่งนึกได้ว่าอีติ๋มเนี่ยมันแบบว่ามายืมเงินหลิวแล้วมันติดค้างมาแล้วก็ยังมาด่าอีกว่าแบบมึงทวงอยู่ได้อะไรอย่าง
เออ
โอ้
เงี้ย
ยอยากอ้อมติ๋ม
เออ
คนยังไม่มีเงินมีทองก็ทวงอยู่ได้นะติ๋ม
เออ
โอ้ยบุกี้อะไรแก้ยาวชิบหาย ขอแนะนำกรรมการท่านสุดท้ายตอนนี้ยอดวิวเพลงคุณเป็นยังไงครับ
โอ้ยไม่ต้องแนะนำหรอก
ไม่ได้แนะนำถามว่ายอดวิวเป็นไง
คนรู้จัก มันดีฮะเพลงผมดังอยู่แล้วในช่องแจ็ค แฟนฉันนะเพลงของคุณอะไรนะไอ้รถไฟติดอะไรรถ
ดีรถติดฮะ
เออรถติดอ่ะไอ้ไอ้ไม่กินเผ็ดอ่ะแล้วก็ไอ้ชีเมโจไตอ่ะ
ใช่
มัดรวมกันไปเลยยังสู้เพลงผมไม่ได้ยอดวิวอ่ะ
ก็ร้องร้องโชว์สักนิดได้ไหมครับ
<coughs> ไอ้สะบัดคุยใช่ไหม
คุณเป็นคนร้องตรงนี้แล้วคุณหลิวมาเต้นโชว์เอวพลิ้ว
ตัวผมมันตกกระปกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสะบัดขุยหน้าตาก็ไม่สะอาดที่กากผมมีกระจุยส่วนเธอ
เอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงฮะไม่เอาเพลงเอาแต่แดนดีกว่า
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.